ถึงปุ๊บเห็นว่าลงไปสูบบุหรี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราไปเจอเขายังไงครับ
เจอตอนที่ดูดบุหรี่ครับ
อ่า
ดูดบุหรี่เสร็จอะไรเสร็จแล้วก็นี่พอเขาดูดบุหรี่เสร็จ เขาก็ ผมก็เดินเข้าไปถามเขาว่า พี่ครับมามาทำอะไรครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็บอกว่ามาหาหมอปลาบอกว่าเป็นอะไรมาครับ บอกว่าเขาบอกงี้ไง เป็นอะไรมาปุ๊บแล้วเขาบอกว่าปวดขา
อ่า
ครับผมปวดขาปุ๊บเขาก็งัดปืนจ่อหัวผม
เหรอ
ครับผม
อาการเขาดูมึนเมาหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ปกติครับเป็นคนปกติ
อืมตอนนั้นเรารู้ไหมว่ามันคือปืนจริงหรือปืนปลอมรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ ผมก็จะงักเลยครับ ผมว่าทำอะไรไม่ถูกเลย ก็จ่อแล้วอะ
พอจอดแล้วเขาพูดอะไรต่อ
ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วก็เขาก็บอกว่า มึงอย่าเข้ามานะมึงจะอย่าเข้ามานะเนี่ย แล้วก็มาจ่อ
กี่คน
จ่อที่ ที่คน
อืม
ครับผมจ่อ
แล้วทำไงจนถึงกว่าจะเอาปืนลงอะครับ
เข้ารถอะครับ
อ๋อ
ครับผม
ตัวเขาเข้าไปในรถของเขาเองอย่างนี้เหรอ
ครับผมเข้ารถแล้วก็ถอยรถออกเลยรีบถอยรถออกเลยครับ
แสดงว่าที่เขามาตอนนี้เป็นระยะเวลาสั้นๆ
สั้นๆครับ
ประมาณถึงสิบนาทีไหมครับ
อ่า ตอนที่เกิดเหตุไม่ถึงครับ
อ๋อแล้วมาอีกไหมหลังจากนั้นนะครับ
ไม่มาครับ
ก็พูดแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้เลยว่าโกรธแค้นอะไรว่าหมอปลาไปทำของใส่อะไรเขาพูดไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
เจตนาคือเขาตั้งใจมาหาหมอปลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตั้งใจเลยครับ เขายืนรอเลยครับ ยืนดูดบุหรี่รอเลย
แล้วแล้วฝั่งเราได้มีการไปถูกเนื้อต้องตัวอะไรเขา
ไม่ถูกเลยครับ
ไม่เลย
ไม่เคยถูก
ตกใจไหม
ตกใจครับโดนจอหัวอยู่งั้นครับ
ที่เขาจ่อชิดชิดชิด
ผมอยู่ชิดกับเขาเลย
ไม่หมายถึงว่าปลายปืนนะครับปืน
เขาจ่อตรงไหนปลายกระบอกปืนตรง
ปลายปืนนะอยู่อยู่ระระยะนี้เลยครับ
ที่
ตรงขมับเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับกระหมับฝั่งฝั่งขวาครับ
จ่ออยู่นานไหมพี่
เพราะเขายืนอยู่ฝั่งขวาผมครับ
อยู่แป๊บเดียวใช่ไหมจ่ออยู่นานไหม
ไม่นานครับแป๊บเดียวแล้วก็วิ่งมาจ่อป่าคำรนครับ ครับผม
ที่ปืนมันเป็นปืนอะไรอะคะพอพอได้เห็นเนี่ยบีบีกันหรือปืนอะไร
ปืนเล่ม
ปืนตอนนี้เอ่อผมไปบอกสาเหตุแล้วว่ายังไงบอกที่ผมเห็นกับตาเลยก็ เป็นปืนอ่ากระบอกสีดำปลายกระบอกสีอ่าสีเงิน นี่พอตำรวจยึดมาครับทีครับผม แต่เป็นปืนบีบีกัน
ไม่
แต่ตอนเกิดเหตุอะผมไม่รู้ว่าปืนจริงว่าปืนปลอม ตอนนั้นผมชะงักช็อตอยู่ไง
เออ
ครับผม
แต่ก็ตรงกับที่เขาไปยืนยัน
ตรงเลยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมอันแล้วแต่แล้วแต่ครับ แล้วแต่อ่ากฎหมายของเขาครับ อันนี้ผมไม่อันนี้ครับ
อ่ะไปแล้วนั่นๆเขายืนตรงไหนครับเขาทำตรงไหนครับเขายืนตรงไหนทำตรงไหนให้เขาทำให้ดูแป๊บนึง
นี่ นี่นี่ที่คำลนก็ได้นะคนนั้นก็
เออให้เขามาดูทำท่าให้ดูหน่อย
สูงครับ
ไอ้ยุยุได้แล้วไปไหนแล้ว
ครับ
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ลดลงลดลง
อันนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าอยู่ตรงนั้น
อ่าอยู่ตรงนี้ไอ้เอาใครใครใครจะถือปืนมาแล้วเอาเอาไป อันนี้ตอนตายืนอยู่ตรงไหน
บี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 
ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วแล้วแล้วเรายืนอยู่ยืนตรงไหน
ยืนอยู่นี่กับเขาคู่เขาเลย
อ่ะอ่ะสมมติสมมติคุณไปก็ได้เอาไป
เนี่ยคู่เขาอยู่นี่เลย
อืม
อ่ะนี่จะมาเอาไปแล้วสมมติ
อืม
แล้วยังไง
เดินมาแล้วก็
ไม่ใช่เขาเขาเดินมาก่อน
อ่า
อืม
อ่า แล้วผมเดิน ผมเดินเข้ามา
ครับ
อืม
ผมเดินเข้ามาปุ๊บ
ยืนเขาอ่าเขาอยู่ประมาณตรงไหน
ยืนอยู่ตรงนี้เลย ยืนอยู่บนนี้เลย ยืนอยู่ตรงนี้
อ่า อ่ะพี่อยู่นี่ผมอยู่นี่
อ่าผมอยู่ตรงนี้เลย
อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
อ่า
อ่า
แล้วขับรถอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับ อยู่นู่นครับ
อ่า
ก็คือเขาก็จ่ออย่างเงี้ยจ่ออย่างเงี้ย
เขา
เขาหันหน้าไปนู่นก่อน หันหน้าบอกว่า ผมเดินถามว่าพี่มาทำอะไรครับ มาหาหมอปลาครับ
อ่า อ่า
ครับผมแล้วเป็นอะไรมาครับ บอกว่าปวดขาครับ
ครับ
ปวดขาเสร็จเขาก็งัดจ่อหัวปั๊บ
อ่ะงั้นอ่ะงั้นขึ้นมาดิ
รองั้นเรามาจ่อเลย
งัดแล้วจ่อเลย
ข้างไหนข้างซ้ายข้างขวาพี่ตรงนี้เลยจ่ออย่างนี้เลย
ทางนี้ครับฝั่งขวา ครับผม
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็หันไปทางนู้น
ตอนนั้นพี่ยังไงต่อ
หันไปนู้นแล้วก็
อ่ะ
พวกก็หนีพวกพวกพวกก็หนีไปปุ๊บเขาก็วิ่งไปนู่น
ครับวิ่ง
วิ่งไปนู่นแล้วไปเนี่ยไปจ่อ
ครับ
ป่าคำรน
ก็หันเขาเดิน
ไปนู้นเหรอ
ครับผม
ไปไหม หรือว่า
เดินมาเลยเดินเดินมาจ่อเลย
ชี้ไปเฉย
อ่าเดิน
ระยะ
เขามากี่
บอมลองเดินไปสิ
สองเมตร
คนเขามากี่คน
เดินไปหาตาขับรถ
อ่ะ เดินไปหาพี่คำรณดิ
แล้วก็เดิน
เนี่ยตรงนี้เหรอแล้วก็มาเนี่ย
อ่ะอยู่นี่
แล้วก็จ่อนี่เลย
ใกล้ไหมของพี่คำรณใกล้ไหม
เนี่ยขนาดนี้เลยครับ
ประมาณนี้
ครับผม
สองโอ
ครับผ้มแล้วก็แล้วก็จ่ออย่างเงี้ยทำอย่างนี้แล้วก็วิ่งขึ้นรถ
อ๋อ
แล้วก็เอากระจกลง
อืม
ครับผม
คือเขาเขามาจ่อตาเป็นคนคนที่เท่าไหร่ คนที่สองเหรอ
คนที่สอง
อืมเขาจอดรถไว้ตรงนู้น
ใช่ครับ ตรงรอยน่ะรีบถอยรถออกไปอะ
อ๋อ
ที่มีรอยอยู่อะครับนั่นนะครับ
ครับ
ครับผม
กลัวไหมตอนนั้นกลัวไหม เขาบอกว่าคุณน่ะจะไปทำร้ายเขา
อืม
เพราะผมไม่ผมเดินมาดูจะมาดูทำเขาทำงานจังหวะผมเดินมาดูเขาทำงานก็เห็นเขาชักปืน
เออ เรา ครับ
ชักปืนผมก็เลยเขาก็จะวิ่งมาขึ้นรถเขาเห็นผมก็คิดว่าผมจะไปลุมเขา
อืม ครับ
เขาก็ปืนมาจ่อหน้าผากผมเข้ามาที่เข้ามาที่แล้วเขาก็ขึ้นรถ
อ๋อเขาบอกเข้ามาซี่เข้ามาซี่
อืม อืม ก็ท้าทายเราใช่ไหม เรามีท่าทีจะแบบเหมือนสู้อะไรกับเขาไหมครับลุง
ไม่มีแล้วครับตกใจครับ
ตกใจ
ปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบหก
โอ้โห นี่ที่บอกว่าไปไปทำร้ายดูสภาพลุงก่อนว่าเขาจะไปทำร้ายได้ไหมแค่ยืนก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้
อืม ครับ
เรายืนยันกับทางผู้สื่อข่าวนะครับพี่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายหรือไม่ได้มีการทำร้ายเขาจริงๆตามที่เขากล่าวอ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่มีเจตไม่มีเจตนาเลยกับเขาจริงๆเดินมาดูเขาก่อสร้างทำงาน
ซึ่งคำที่เขากล่าวอ้างให้กันคือไม่จริงเลย
ไม่จริงเลยครับ
อยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างพี่ในส่วนนี้ที่เขาเอาปืนมาจ่อเราเฉยเลย
ก็ให้ดำเนินการไปตามหน้าที่ของ
โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากครับลุง
ผมขอชื่อนี้เนี่ยไปไปที่ว่าชื่อทำเรื่อง.